กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผม VOG-su วันนี้เราจะมารีวิวในของรถแมวดำที่เป็นการแจกรถนะครับสำหรับใครเป็นสายฟรีที่อยากจะได้ในของตัวครับ A ไปเล่นนะครับก็แนะนำในของกิจกรรมนี้เลยกิจกรรมในการแจกรถแมวดำหรือว่ารถ Wizard Meow นะครับ ส่วนของกิจกรรมผมก็ได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วว่าต้องทำยังไงนะครับเราก็แค่เปิดจนกว่าจะได้ถาวรแค่นี้เองทำภารกิจแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในของตัวรถกันเลยดีกว่าว่า skill ของมันเป็นยังไงกันบ้าง ทุกครั้งนะครับที่ drift ครบ 5 ครั้งความเร็วสูงสุดพื้นฐานบทเป็น 6 กิโลเมตรเป็นระยะเวลา 8 วิมันมีแค่นี้ครับผม skill มันไม่ค่อยว้าวนะครับเรียกว่ามันไม่ว้าวเลยแหละนะการปรับแต่งนะครับในของตัวเครื่องมีแค่สายเดียว ล้อทางด้านซ้ายสุดเลยนะครับเชื้อเพลิงสายเดียวครับผมเทเบิลซ้ายสุดเช่นกันนะครับแล้วก็ M-Tank สายครับอีกรอบนะครับ สายเดียวนะครับตัวเครื่องล้อซ้ายครับผมเชื้อเพลิงสายเดียวเทเบิลซ้ายครับผมแล้วก็ซ้ายซ้ายหมดเลยนะครับในของตัวรถแมวดำเดี๋ยวเราเอาไปทำการ test กันเลยดีกว่าว่ามันแรงอยู่ที่เท่าไหร่ความแรงของมัน test ด้วยความเร็วตามปกติกันก่อนเลย เอาตัว วิ่งอยู่ที่ 201.3 นะครับ ในของ CW นะครับอยู่ที่ 287.3 ตามด้วย WCW นะครับอยู่ที่ 291.7 นะครับผม CWW อยู่ที่ 309.4 ครับผมก็ถ้าไม่ติด skill ก็ถือว่าไม่ ก็พอรับได้แหละรถฟรีก็ถือว่าแรงแหละสำหรับรถฟรีนะก็ถือว่าแรงครับแต่ถามว่าดีกว่า AE 86ไหมดีไม่เท่าครับผม ถ้าติด skill ล่ะ CWW ติด skill อยู่ที่ 315.4 ครับผมก็ถือว่าแรงครับผมนะแรงอยู่ครับ มารับชมสนามใหม่กันเลยนะครับผมเพิ่งทำเวลา เซิร์ชไปซ้อมไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับใช้ในของตัวรถ ฟรีแมวดำ ไปครับผมเป็นไงเป็นไงแหมมีมุมกล้องแล้วต้อง เล่นมุมกล้องหน่อยครับทุกคนฮะนี่ครับ ดู ไหลมั่วนะครับ เล่นซุปเซอร์นะอันนี้ยังใช้ในของตัวรถฟรีเล่นนะครับ เลียมบูทเข้าไปครับผม อย่างสวยงามครับ นี่ครับ ดิดเข้ามา เลียมบูทเข้ามา WCW เข้าไป ดิดเข้ามา ฉลับ CWW เข้ามาแล้วก็ฉลับเข้าไป CWW เข้าไปครับผมในตัวไม่เต็มดิสเก็บในตัวนิดนึง CWW เข้าไปครับ มา WCW เข้าไปครับ Dick Return เรียมบูทมา ต่อบูทไม่ได้ครับผม <coughs> มาครับ สไลด์มา มา ดิฟมา ดิฟมา ตรงนี้ CWW เข้าไปสะบัดตูนะจ๊ะ โอเวอร์ดิเข้าไปครับ มีมุมกล้องแบบนี้เรารู้สึกว่าดูแล้วมันเฟี้ยวขึ้นเยอะเลยนะทุกคน นี่เห็นปะ เฟี้ยวเยอะเลยนะ เนี่ยเห็นปะ นี่ไง ตรงนี้ผมสกิดอะพลาดอะ ก็ ซ้อมมาไว้อยู่ที่1นาที47วินะครับกับรถแมวดำนะรถใหม่รถฟรี ถึงเวลาที่เราจะเอามาเล่นให้ทุกคนดูแล้วนะครับก็ดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะแล้วก็อธิบายความรู้สึกของผมนะฮะที่ผมเล่นในของตัวรถฟรีแมวดำนี้นะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันก่อนนะครับ เอาตัวมา Super Snap Super Snap เข้าไปครับ มาครับผมที่หนึ่งครับ รถคันนี้นะครับ ที่ผมเล่นมา ก็ถือว่า เป็นรถที่ใช้ได้ครับ พอเล่นได้อะไรประมาณนี้แหละรถคันนี้ มันไม่ได้เบอร์หวาอลังการอะไรมากนะครับหลังจากที่ผมซ้อมแล้วก็ เล่นในสนามใหม่ตะกี้ที่ผมให้ทุกคนดูเนี่ย คือจากความรู้สึกแล้วคือแบบ ยังไงล่ะรถมันไม่แรงครับอัตราเร่งมันช้ามากครับผม แล้วก็ไม่ได้ boost เนี่ยการกด boost เนี่ย boost มันไม่แรงเลย ซึ่ง boost มันอืดมากครับผม แล้วก็ไนโตรด้วยนะครับ คือมันอืดไปหมดทุกอย่างเลยนะ ส่วนความแรงสูงสุดของมันก็อยู่ที่315นะครับแต่อัตราเร่งอะไรอย่างเงี้ย boost นะครับการกด boost การกดไนโตรเนี่ยคือมันไม่แรงเลยครับ ไอความพุ่งๆเนี่ยมันไม่พุ่งไง จากความรู้สึกที่ผมเล่นนะครับ ก็ถือว่าสายฟรีก็เอาไปเล่น แบบ ขัดมือกันไปก่อนในของตัวรถแมวนะครับ แต่ถามว่าการเลี้ยวได้ดีไหมก็ พอเลี้ยวได้ดีอยู่ครับผม การทำเทคนิคก็ถือว่าทำเทคนิคได้โอเคอยู่ครับโอเคอยู่การทำเทคนิคเนี่ย และมีอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่ายังไง เก็บไนโตรยากครับรถคันนี้เก็บไนโตรยากครับผม ตานี้ขอเอามาลงไลน์ให้ทุกคนดูกันแต่จ่าเลยนะ rank Legend 1,000 แต้มนะครับ ว่าจะไหวไหมในของตัวรถจัดฟรีแมวดำ ซึ่งฝ่ายตรงข้างเนี่ยมีรถ T5 ด้วยนะครับ แต่ของเราเป็นรถฟรีไง รถฟรีไง ก็มาดีครับทีหงทีห้าเหรอครับใครเขากลัวกันไม่มี ไม่มี กันดิสเนี่ยดิสค่อนข้างยากนะเนี่ยตอนแรกนึกว่าดิสง่ายไม่ง่ายนะรถแมวดำเนี่ย ก็มาดีครับทีห้าไม่เคยกลัวอยู่แล้วว่า เป็นไง ทีห้าเคยกลัวเหรอ เคยกลัวเหรอ อ๋อ โอ้ย โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหนุ่ม สนามมาเก๊าด้วยครับ โอ้ พลาดว่ะ เยอะเกินเยอะเกิน โอ้เลี้ยวยากมากครับคันนี้ โอ้ยเลี้ยวไม่ค่อยได้ด่านใจเลย รถแมวดำ เลี้ยวยากมากครับ อะไรของไอโซ ไอโซอะไรยังไงยังไง จะเอาเหรอ จะบวกเหรอไอโซ โอ้ยที่หนึ่งเราไม่อย่างโหดอะทีมเรา1 นาที 31อะครับ โอ้เลี้ยวยากมาก โอ้เลี้ยวยากมากครับผมคือรู้สึกว่ามันไม่ว้าวเลย มันไม่แรงเลยอ่ะจากความรู้สึกผมนะ ก็นี่ครับโอ้โหแรงอย่างสวยอะครับเขาปรับมาใหม่เลยดูดี 1,500 แต้มอะครับ ลุย แมวดำมาแล้ว ลุยลุยลุย จะเก็บเป็นแท้ครับผม Heavy Brake เข้าไป CWW ปะทะกับลูน่านะฮะ รถไฟปะทะกับรถเติมนะฮะทุกคน เอาไงเอาไงจะเอาละครับ WCWW มา ลูน่าล่ะครับ รถไฟปะทะรถเติม CWW เข้าไป มาโอ้ยรถเติมมาแล้วเว้ย ที่เก็บใน M Tank ก่อน โอ้ยเก็บ M Tank แยกยากมากครับผม เก็บในโตรยากมากครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูน่ามาแล้วเว้ย เสียดเข้าไปเบียดเข้าไปเบียดเข้าไป เบียดเข้าไป สวยโอ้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 ย เบียดเข้าไป อ๋อเฮ้ย เรียบร้อยโอ้โหจบเลย โอ้ยเก็บในตัวไม่เต็มโอ้โหนิดเดียวก็ไม่ให้ โอ้ยรถกากเกินไม่แรงเลย รถแมวดำอ่ะไม่แรง มาสรุปกันเลยดีกว่านะของตัวรถแมวดำที่เป็นรถแจกฟรีนะฮะจากความรู้สึกที่ผมเล่นนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาฟังกันเลยนะครับ อย่างแรกคือที่ผมไม่ชอบนะฮะ เกมในโตรยากเกินนะครับคือสำหรับผมเนี่ยคือช่วงนี้ผมไม่เคยเล่นเนาะแล้วกลับมาเล่นแนวแล้วเก็บในตัวยากเนี่ยสำหรับมือใหม่ก็คงจะเก็บยากเป็นเรื่องปกติแน่ๆเลยอะครับคันนี้นะ แล้วอัตราเร่งคือมันช้ามากครับมันอืดอ่ะมันอึดอัดอ่ะอัตราเร่งอ่ะมันช้าวิ่ง 1-300 ช้ามากครับผมไม่แรงอัตราเร่งนะ แล้วก็ระยะในโตรก็ถือว่าโอเคพอรับได้อยู่ครับอยู่ช่วงกลางๆในของ mini boost ก็ไม่ได้สั้นจนน่าเกลียดนะครับแล้วก็ไม่ได้ยาวนะฮะอยู่ช่วงประมาณกึ่งกลางเกือบถึงกลางนะก็ถือว่าโอเคอยู่การเลี้ยง boost นะครับแต่ boost ไม่แรงในโตรก็ไม่แรงครับ นั่นแหละอัตราเร่งช้านะครับ เลี้ยวยากครับผม drift ก็ ยากครับเพราะว่า drift เก็บในโตมันยากครับ ไม่มีอะไรดีเลยสำหรับผม skill ก็กากาครับผมมาคือเดี๋ยวนี้เขานิยม skill ที่เพิ่ม M Tank ให้เราเก็บในโตง่ายขึ้นนะแต่คันนี้คือเพิ่มแค่ความแรงครับผมและแบบมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นไงคือ สำหรับผมรถคันนี้อยู่เกรด พอเล่นได้ครับผมไม่ได้อยู่เกรดดีครับพอเล่นได้ เล่นข้ามๆไปก่อนโอเคเนาะ การรีวิวในของรถหมีหรืออุ้ยไม่ใช่รถแมวดำ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เดี๋ยวไว้เจอกันไลฟ์หน้าแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ตัดสินใจจะเอายังไงจะเป็นยังไงจะอัพหรือไม่อัพคันนี้ก็ฝากคลิปนี้หวังว่าจะตัดสินใจได้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย